ผักแว่น ลาวใส่เลยพี่น้อง มันเกิดเลย ปลายมันเกิดเลยซะ จิหล่อ แกงหน่อไม้สดนะพี่น้อง หน่อไม้ไผ่เหี่ยวๆ เบิ่งกล้องให้ได้ไหม เห็นอยู่ไหมพ่อปอ
เห็น
แกงหน่อไม้สดนี่พี่น้อง แกงในบ้านเพิ่นเอามากิน กินได้อยู่บ่แกงหน่อไม้น่ะ ไปไส
ที่ช้างฮะ
ครับผม สะออน สะออนหน่อไม้ แกงเบิดบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย คนหลายๆ เด้อ นี่พี่น้อง สุกทุกพี่น้อง อร่อยทุกพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่เห็ดปวก อู้ย เห็ดปวกมันสิเอาใส่ จิหล่อพร้อมพี่น้อง เห็นบ่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก น้ำยานาง น้ำยานางเขียว เขียวอึมครึม เขาเอิ้นว่าน้ำยานางพี่น้องเอ้ย นี่เด้ ข้าวเบือ ไป เนี่ย ยอดงาม เกิดอยู่ในป่าเขาพ่อใหญ่เลี้ยวนี่ เป็นเวรคัก บ่ได้ปลูกเพิ่นใด โอ้ย พอดีเลยกับแกงหน่อไม้พี่น้อง จั่งใด คือหลายแต่เบิ่งดู โอ้ย ผักกะแยงต้นนี้พี่น้อง โอ้ย ต้นเดียวก็พอ ผักกะแยง เนี่ย นี่ต้นเดียวก็พอแล้ว ผักกะแยงก็ได้ เบิ่งผักกะแยง ผักแว่นน่ะนี่ เบิ่งไปเก็บมาคราวเดียว โอ้ย ผักแว่นพี่น้อง มาพี่น้อง สุกแล้วบาดนี่ แกงหน่อไม้ใส่กับผักแว่น โอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า ใส่จิหล่อ ใส่เห็ดปวกพี่น้อง แต่มันคักอยู่ว่ะ มามามา เอาหลาย ตรวจเลย โอ้ ลมพี่น้อง ออนซอนยอดผักแว่น นะ ลาวเลยพี่น้อง แกงใส่เห็ดปวกลงได้พี่น้อง ใส่จิหล่อพร้อม ไม่จิหล่อ เห็ดปวก เอาเนี่ยใส่มือพี่น้อง บ่ถนัด ลงในผักแว่น มาเป็นสวนผักแว่นนะ โอ้ย แมงจิหล่อ แกงหน่อไม้ยามบ่าย ใส่เห็ดปวก ผักแว่น ลาวใส่เลยพี่น้อง โอ้ เห็ดปวก ในบ้านมันใส่เห็ดปวกนำ หน่อไม้ใหม่ๆ พี่น้อง ไปหามื้อเช้า ในบ้านเพิ่นไปหาคราวเดียว โอ้ย มันไปเกิดในไฮ่นาพ่อใหญ่เลี้ยว จักผู้ใดเอามาปล่อยใส่จังวะ โอ้ย พอดีเลย กินกับแกงหน่อไม้ มันกระเทินได้เกิดเลยเด้ ออกก็บ่ได้พี่น้อง มันเกิดเลย ปลายมันเกิดเลยซะ เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ ตอนใหม่ โม่ แบบทุบเอา พ่อใหญ่เลี้ยวทุบ เอาก็ เนี่ย เนี่ย ลาวเลยแหละพี่น้อง ลาวเลยแหละแบบ โอ้ บรรยากาศอยู่ฮ่มดู่พี่น้อง เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ ซอสแมงจีหล่อ แม่บ้านเพิ่นว่าเอาแต่ยอดเพิ่นว่าซั่น เลยแล้วไปลาวเบิดเหง้าเลย จักตัวใดยอด จักตัวใดเหง้าบ่ฮู้เลย ลาวมาเบิด ผักแว่นพี่น้อง เกิดในนาข้าวพ่อใหญ่เลี้ยวนี่ล่ะ เพิ่นแกงใส่เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกได้แต่โดนแล้ว เพิ่นแช่ใส่ตู้เย็น เพิ่นเก็บในช่องแข็งก็ได้หลาย ได้โดนได้พี่น้อง ผู้ใดที่มีเห็ดมีหยังใส่ในช่องแข็งนี่ โอ้ เก็บได้โดนเป็นเดือน 2 เดือน แต่ว่าต้องนึ่งให้มันสุกซะก่อน เอาไปเก็บไว้เนาะ จิหล่อ อาหารบ้านนาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แกงหน่อไม้ไปซั่นแหละยามสวย แกมกับผักธรรมชาติเนี่ย ผักแว่นธรรมชาติพี่น้อง บรรยากาศลมๆ ซะ มันหลุดเข้ากันแท้ เอ้ย แมงจิหล่อพี่น้อง จิหล่อยามนี่ก็แซ่บแล้ว มันพี่น้อง เอา EP นี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ท่ามกลางบรรยากาศ ไว้ตรงหน้าคือเก่า ใต้ฮ่มดูมื้อนี้ฮะ เอากับผักแว่นนี่แหละ ผักแว่น ผักแว่นธรรมชาติพี่น้อง อยู่ไฮ่นาพ่อใหญ่เลี้ยวนี่แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแก้วพ่อใหญ่เลี้ยวนี่นะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจพ่อใหญ่เลี้ยวคลิปใหม่ตอนพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก แล้วก็ใส่แมงจิหล่อพร้อม โอ้ย เข้ากันคักพี่น้อง กินกับนี่เด้ ผักแว่นธรรมชาติ เก็บในทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ เอ้า อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้องนะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพ่อใหญ่เลี้ยว เอาตัวนี้นะพี่น้อง